สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกับ อี พี สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการอัปเดตนะคะ คู่มือหรือว่าเครื่องมือในการทำตลาด Reborn ออนไลน์นะคะ หรือว่าออฟไลน์ก็ได้นะคะ แต่ว่าคู่มือเล่มนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยทำงานได้อย่างมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือตัว Reborn book นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆที่มาเปิดลิงก์นี้ของ เอ็ม นะ ถ้ายังไม่ได้ฟังลิงก์ Reborn ออนไลน์หรือว่า ห้า เอฟ เนี่ยกลับไปฟังก่อนนะนะคะ แล้วก็เล่ม Reborn book เนี่ยมันจะเป็นเล่มเป็นคู่มือในการเก็บค่าร่างกายเชิงประจักษ์ที่เราจะใช้หลังจากที่เราปิดการขายได้แล้วนะคะ ก็เป็นเป็นการใช้ระหว่างระหว่างการทำ ห้า เอฟ นี่แหละค่ะ จะใช้ร่วมกันแบบนี้นะคะ ก็ก่อนที่เราจะรีวิวกันเนี่ยก็ขอบคุณนะคะ ทางกลุ่ม Giver ด้วยโค้ชซิงโค้ชกิฟนะคะ แล้วก็ทีมงานทุกท่านเลยที่ช่วยกันเรียบเรียงนะคะ วาง artwork ทุกอย่าง แล้วก็เอาประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยมาจัดจัดวางอยู่ในเล่มนี้ให้พวกเราเนี่ยติดตามค่าร่างกายลูกค้าได้ง่ายขึ้น แล้วก็เป็นมืออาชีพมากขึ้นนะคะ เล่มนี้ Reborn book คือสมุดบันทึกค่าร่างกายลูกค้า โอเคไหมคะ ในระหว่างที่ลูกค้าใช้ Reborn กับเราหรือว่าโปรแกรมลดไขมันของเรานะคะ ตอนนี้เอ็มจะมารีวิวให้ดูว่าในนี้มันมีอะไรบ้างอะอย่างหน้าแรกเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของเอ่อ body fat ตัวที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยดูดูค่าดูร่างกายตัวเองว่า เอ้ย ก่อนหน้านี้ตอนนี้เราเราประมาณไหนกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เรามีเป้าหมายอยากจะลดกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ให้เราดูเป็นกิมมิคในการคุยเนาะแล้วก็จะมีในเรื่องของ standard ค่าร่างกายด้วยนะคะ standard ค่าร่างกายแบบนี้ เพราะว่าเผื่อๆบางคนเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเริ่มทำตลาดอ่ะอาจจะแบบลืมว่าเฮ้ย standard มันคือเท่าไหร่ที่คือมาตรฐานที่ลูกค้าควรจะตั้งเป้าเพื่อทำให้สุขภาพตัวเองดีขึ้น แล้วก็รูปร่างดีขึ้นนะคะ ก็จะมีบอกอยู่ในหน้าถัดไปแบบนี้นะคะ มีทุกค่าเลยไม่ว่าจะเป็นเอ่อ body fat บางคนไม่รู้ แล้ว body fat ผู้หญิงต้องเท่าไหร่วะผู้ชายต้องเท่าไหร่วะลืมเปิดหน้านี้จบค่าน้ำต้องเท่าไหร่วะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ standard อยู่ในนี้หมดเลยนะคะ การคำนวณกล้ามเนื้อแห้งกล้ามเนื้อเปียกนะคะ มีหมดเลย แล้วก็หน้าถัดไปจะเป็นตารางตัวนี้ body composition ก็คือจะเป็นตารางการเก็บค่าร่างกายเชิงประจักษ์ในแต่ละครั้งเพื่อเอามาวิเคราะห์ว่าครั้งที่หนึ่งตอนเริ่มต้นก่อนทานเนี่ยเราบันทึกค่าร่างกายอะไรไปบ้าง ไขมันน้ำหนักตัว ไขมันเป็นกิโล ไขมันเป็นเปอร์เซ็นต์ น้ำเป็นเปอร์เซ็นต์ น้ำเป็นกิโล กล้ามเนื้อรวมน้ำ กล้ามเนื้อแห้ง เห็นไหมมีหมดเลย แล้วก็ค่าเผาผลาญ โอ้ยทุกสิ่งมวลกระดูกทุกอย่าง เอว สะโพก ต้นแขน ต้นขา มีหมดจ้ะพี่น้อง เอาจริงเวลาเราไปทำแบบนี้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันมืออาชีพว่ะ มันเหมือนซื้อยาลดความอ้วนทั่วไป คืออันนี้มันมัน up level มากนะคะ มันดูแพงมาก พอเราจดค่าเริ่มต้นเวลาเราไปครั้งที่สองไปติดตามค่าเนี่ย คือเอ็มเชื่อว่าคนที่มีลูกค้า Reborn อยู่เนี่ย ก็จะมีทั้งกินแล้ว fat ลดในครั้งที่สอง กับบางคนกินแล้วไม่ลดแต่ไม่เพิ่ม กับอีกกลุ่มนึงก็คือแม่งเพิ่มจากเดิม เราจะเคลียร์แบบไหน ไอ้ค่าร่างกายเชิงประจักษ์เชิงวิเคราะห์แบบนี้ละค่ะ มันจะทำให้เราอะเคลียร์ได้ด้วยเหตุผลของลูกค้าเอง โอเคไหม เช่น น้ำไม่เพิ่มไขมันก็เลยไม่ลดก็เคลียร์ได้หรือบางคนน้ำเพิ่มเห็นไหมไขมันลดอะไรแบบเนี้ยนะคะก็ทำให้เราคุยคุยได้มืออาชีพมากขึ้นแล้วก็ในแต่ละครั้งเอ็มว่าการที่เขาเห็นค่าร่างกายตัวเองมันจะทำให้เขาปรับเรื่องของโภชนาการของเขาเองได้ถูกต้องเพราะแต่ละตัวเวลามันเพิ่มเวลามันลดหรืออะไรแบบนี้มันจะมีที่ไปที่มาของการกินอาหารหรือการกินโปรแกรมแบบถูกต้องมันมีผลต่อค่าร่างกายพวกนี้หมดเลยเราจะได้บอกลูกค้าได้ว่า เพราะอย่างไรทำไมค่านี้ถึงไม่ลงทำไมค่านี้ถ้าจะทำให้ค่านี้ลงเนี่ยต้องปรับเรื่องอาหารอะไรยังไงบ้างลูกค้าก็จะได้แก้เกมตามกันนะคะตามที่เราแนะนำไปก็จะทำให้ให้การดูแลเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เห็นไหมคะมันจะมีแบบ เรื่องของการวัดรอบเอวรอบสะโพกบางครั้งเนี่ยเอาจริงๆเพื่อนๆคือถ้าเราศึกษาจริงๆอะเซลล์ไขมันอะบางครั้งในช่วงแรกอะมันเห็นผลนะ มันเห็นผลนะคือเซลล์ไขมันมันจะยุบตัวลงก่อนลูกค้ากางเกงหลวมแต่น้ำหนักไม่ลดหรือไขมันไม่ลด ถ้าเราได้มีการวัดรอบเอวรอบแขนไว้อะยังไงมันจำนวนนิ้วมันลดลงอยู่แล้วอะน้ำหนักไม่ลดแฟตไม่ลดแต่จำนวนเอวลดลงอะลูกค้าดีใจแล้วนะแล้วเราก็จะมีโอกาสได้อธิบายเพิ่มเติมไงนึกออกไหมคะว่าเห็นไหมคะเซลล์ไขมันมันยุบตัวเอวเริ่มเล็กลงแล้วถ้าเราต่อเนื่องแล้วก็คุมในเรื่องของอินซูลินต่อเนื่องคุมแป้งคุมน้ำตาลต่อเนื่องเนี่ยเดี๋ยว fat จะเริ่มลดลงแล้วก็น้ำหนักตัวก็จะลดลงด้วยลูกค้าก็จะดีใจแต่ที่ผ่านมาบางทีเราจะไม่มีค่าพวกนี้บางทีพอ fat ไม่ลดปุ๊บไอ้ตัวเราเองก็เคลียร์ไงดีวะนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเล่มนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บค่าร่างกายได้แบบมืออาชีพเลยเนาะนะคะแล้วก็จะมีรูปนะคะ Reborn Idol นะคะทุกๆ season ให้ให้ลูกค้าได้เห็นว่านี่แหละคือลองเอาพวกนี้เป็น inspire ก็ได้นะคะคนกลุ่มนี้ก็คือเริ่มจาก user ตั้งใจกินใจใช้จนเป็นผลลัพธ์แล้วก็มีคนมาทักถามจนทำให้เขาแบบมีรายได้เข้ามาโดยอัตโนมัตินะคะก็จะมีเอมี่อยู่ในนี้ด้วยกางเกงสีแดงตัวนี้นะจ๊ะใครซื้อใครซื้อไปด้วยดูใกล้ๆเห็นไหมกางเกงแดง <laughs> อยู่ในนี้ด้วยนะคะได้เห็นไหมเนาะก็แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเหมือนกับสรุปเป็น keyword สั้นๆให้อีกก็คือ สินค้าแต่ละตัวนะคะเป็นยังไงบ้างจุดเด่นง่ายๆให้เราพูดได้แบบไม่ลืมอ่ะอ่ะไม่ลืมนะคะเอ็มว่าเล่มนี้เนี่ยก็จะทำให้การเก็บค่าร่างกายอ่ะที่ผ่านมาบางคนอาจจะแบบจดใส่กระดาษ เอ สี่ ใส่สมุดอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบ มันดูไม่อัปเกรดมันดูไม่แบบมันดูไม่แพงนะหมายพอเราแบบนี้คือเอ็มว่าลูกค้าจะสัมผัสได้ถึงความเป็นมืออาชีพแล้วก็ artwork สวยจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเล่มนี้เหมือนเดิมค่ะจำเป็นต้องมี ไม่ไม่ใช่ว่าใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ถ้าถามเอ็มนะถ้าคุณอยากไปต่อ จำเป็นต้องมีมันคือความเป็นมืออาชีพแล้วมันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเขารักร่างกายแล้วก็เข้าใจค่าร่างกายมากขึ้นนะคะโอเคก็สำหรับสื่อตัวนี้นะคะ Reborn book สมุดจดค่าร่างกายเชิงประจักษ์ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเอ็มก็มารีวิวตัวเครื่องมือใหม่ที่เอ็ม เอ็มมีอยู่ในมือล่าสุดตอนนี้นะคะทั้งสามเล่มนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้จากโค้ชจาก upline ของคุณตามสายงานได้เลยนะคะเล่มนี้ราคาสามสิบบาท ถูกจัง สามสิบ บาท เล่มนี้ราคา สองร้อย บาทนะคะ เล่มนี้ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ถูกมาก แล้วทั้งหมดนี้ถูกเรียบเรียงจากคนที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจจริงๆ เป็นผลลัพธ์จาก Reborn จริงๆนะคะทำตลาด Reborn จริงๆนะคะ แล้วก็สามารถส่งต่อความสำเร็จจริงๆ เอาประสบการณ์ทั้งหมดมาเรียบเรียงมาร้อยเรียงให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษาได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันที่ความสำเร็จนะคะเพื่อนๆทุกคน